พวกอุตสาหกรรมการผลิตเขาก็มาคิดละไม่ต้องส่งเข้ามา เขาส่งเข้ามาเขาก็ไม่มีภาษีเหมือนกันเพราะว่าเอเชียนเปิดแล้ว แต่ว่าถ้ามานั่งนี่ก็ประหยัดเรื่องค่าขนส่ง ก็จะทำให้ต้นทุนถูกลงทำให้ไทยขอบแข่งขันดียิ่งขึ้น
สวัสดีครับ นี่คือ Marketplace CEO Voice กับผมธีรัตน์รัตนเสวีนะครับที่เราจะนำวิสัยทัศน์ของ CEO ธุรกิจต่างๆ มานำเสนอกับท่านผู้ชมทุกๆวันศุกร์นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกเราจะพาท่านผู้ชมนั้น ไปพบกับวิสัยทัศน์ของคุณเจริญสิริวัฒนภักดี ที่ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าพ่อเบียร์ช้างนะครับทางนี้การก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 หรือว่า AEC 2015 ซึ่งก็เลยทำให้บริษัทเบอร์ลี่ยุคเกอร์ซึ่งเป็นหนึ่งในเครือของบริษัทเบียร์ช้างนั้นก็มีความคิดนะครับที่จะขยายการลงทุนไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ล่าสุดนั้นได้มีการร่วมลงทุนถึง 1,500 ล้านบาท เพื่อเปิดโรงงานผลิตขวดแก้วกับบริษัทโอเว่นอิลลินอยส์หรือว่า OI จากสหรัฐอเมริกาครับ นายเจริญสิริวัฒนภักดีประธานกรรมการของบริษัทเบอร์ลี่ยุคเกอร์หรือ BJC ขึ้นกล่าวเปิดโรงงานผลิตขวดแก้ว OI BJC เวียดนามกลาสที่จังหวัดบาเรียบุงเต่าทางตอนใต้ของโฮจิมินห์ประเทศเวียดนาม เนื่องจากเห็นว่าเวียดนามนั้นมีการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ดี และมีประชากรเกือบ 90 ล้านคน โรงงานดังกล่าวเป็นการร่วมมือกับพันธมิตรระดับโลกนั่นก็คือ Owen Illinois หรือว่า OI นะครับแล้วก็ไซงอนเบียร์แอลกอฮอล์เบเวอเรจหรือว่าซาเบโกด้วยการลงทุนประมาณ 1,500 ล้านบาท โรงงานนี้มีกำลังการผลิตบรรจุภัณฑ์แก้วคุณภาพสูงได้ถึง 75,000 ตันต่อปีสำหรับอุตสาหกรรมเบียร์ไวน์อาหาร เครื่องดื่มประเภทต่างๆ ตลอดจนอุตสาหกรรมยาและเวชภัณฑ์ของประเทศเวียดนาม โดยทาง BJC ถือหุ้น 35% OI ถือหุ้น 35% และซาบีโก้ 30% คุณเจริญในฐานะประธานกรรมการของ BJC ได้กล่าวด้วยว่าบริษัทจะมีการขยายฐานการลงทุน เพื่อรองรับเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับ โดยใช้ความสำคัญกับประเทศที่มีอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจสูง มีโอกาสในการแข่งขัน ทางนี้จะเน้นการจับมือกับพันธมิตร เพื่อเข้าไปร่วมลงทุน เพื่อเสริมศักยภาพซึ่งกันและกัน โดยการลงทุนในเวียดนามครั้งนี้ส่งผลให้ทางกลุ่ม BJC ก้าวขึ้นเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ของผลิตภัณฑ์แก้วนะครับของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะว่านอกจากโรงงานที่เวียดนามแห่งนี้แล้ว บริษัทจะมีโรงงานผลิตขวดแก้วทั้งในประเทศไทยและมาเลเซีย คุณเจริญได้กล่าวว่าเป็นความจำเป็นของกลุ่มที่ต้องขยายการลงทุนให้ครอบคลุมอาเซียน เพราะหลังปี 2558 จะไม่มีพรมแดนในการแข่งขัน ดังนั้นจึงต้องเตรียมความพร้อม สร้างความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจในกลุ่ม ซึ่งจะไม่เน้นการเข้าไปครอบงำกิจการหรือเทคโอเวอร์แต่จะเป็นลักษณะของการสร้างพันธมิตรมากกว่า นอกจากนี้กำลังศึกษาการลงทุนในพม่า โดยเฉพาะการเจาะตลาดอาเซียน เนื่องจากต้องการให้แบรนด์ไทยเป็นที่รู้จักในวงกว้างครับ ไม่ว่าการเปิดโรงงาน OIBJC จะทำให้บริษัทใหม่นี้ก้าวขึ้นเป็นผู้ผลิตขวดแก้วที่มีส่วนแบ่งการตลาดมากสุดของเวียดนาม แต่คุณเจริญย้ำนะครับว่าในเบื้องต้นจะเน้นการผลิตแต่เพื่อการใช้บริโภคในประเทศ แล้วก็มองว่าธุรกิจผลิตภัณฑ์แก้วนั้นเป็นบรรจุภัณฑ์ที่มีอนาคตและเติบโตได้ดี ภายใต้กระแสรักสิ่งแวดล้อมที่ต้องการใช้สินค้าที่ย่อยสลายง่ายครับ
คือขวดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยยังไงเนี่ย อันดับแรกต้องเป็นใหญ่ในประเทศก่อน แล้วเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นหน่วยเสริม เพราะว่าถ้าขืนส่งออกมันไม่คุ้มเพราะเรื่องจากเอาอากาศ ไปเสียค่าขนส่งด้วย มันไม่คุ้ม ใช่อันนี้ก็ต้องเรียนในเรื่องข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้น ในด้านของ โรงงานแก้วของเราเนี่ยมาตรฐานดีมาก มาตรฐานดีมากเนี่ยถ้าประเทศของเขาประชาชนของเขารู้สึกว่ามีการเติบโตทางเศรษฐกิจมันก็จะต้องการที่จะให้มีขวดสวยแล้วก็ถ้าสมมุติอีกขั้นหนึ่งมีการรักษาสิ่งแวดล้อมก็พยายามจะไม่ใช้ขวดพลาสติกเพราะสลายยากอันนี้ก็จะเติบโตละถ้าปึ้งทีหนึ่งถ้าสมมุติมีภัยธรรมชาติเยอะๆๆๆในโลกอาจจะบอกว่าไม่ใช้ขวดพลาสติกเด็ดขาดละหรือจะต้องใช้แบบสลายถ้าใช้แบบสลายปุ๊บเนี่ยขวดก็ขายดีละขวดขายดี ก็ไม่หวั่นไม่ไหวแล้วต้องขยายอีก 4-5 โรงแล้ว
ทั้งนี้การเปิดธุรกิจในต่างประเทศสามารถทำได้หลายรูปแบบนะครับ ทั้งการเข้ามาซื้อกิจการ การเข้ามาเริ่มธุรกิจด้วยตนเอง ซึ่งแนวคิดของคุณเจริญนั้นก็เห็นว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะนำสินค้าที่คนไทยใช้กันอยู่แล้ว เป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพ มาเปิดตลาดให้คนในภูมิภาคที่มีกำลังซื้อสูงขึ้นได้เลือกหาจับจ่ายใช้สอยครับ ดังนั้นการเข้ามาทำธุรกิจจึงไม่หวังว่าจะมากอบโกยผลประโยชน์เข้าตัวเอง
เราไม่ได้ท้าทาย การที่ไม่ได้ท้าทาย หรือว่าไม่ใช่เป็น ขุดทอง ก็คือทำให้จุดอ่อนจุดแข็งก็จะน้อยเพราะกำไรน้อยเป็นของพื้นฐาน เช่นทำแบบกระจายสินค้าก็กำไรนิดหน่อยเพื่อบริการเขาอย่างนั้น ทำโรงแก้วก็ช่วยให้คุณขายน้ำได้ละกำไรไม่ใช่ขวดกำไร นะครับกระป๋องก็เหมือนกันแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยก็เหมือนกับมาเสริมให้เขาได้ประโยชน์เราก็อยากให้ไทยขอบไปเป็นเอเย่นเบียร์เขาไปเอเย่นสินค้าเขาถ้าไปได้ยังไงก็จะได้ร่วมอะไรกับเขาอีกนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จริงๆเนี่ยทางกลุ่มของเวียดนามเป็นประเทศเวียดนามนะฮะซาเวโก้พวกนี้กับไฮเวโก้ของอยู่ทางเหนือเขาทำเหล้ากับทำเบียร์ของรัฐบาลเลยเมื่อก็สมัยบัญชีขันก็เท่ากับเราเคยพบค้าคุยกัน10 กว่าปี คิดว่าตั้ง10 กว่าปีพบปะกันทุกเกือบปีหนึ่งสองสามครั้งก็บินไปพาไปเราก็ไทยเราก็แบบไม่ตรีดีที่สุดอะนะก็นั่นก็สรุปแล้วเนี่ยจุดอ่อนจุดแข็งเรายังไม่อยู่ในจุดนั้นเราไม่ใช่ไปขุดแร่หรือไปทำอะไรที่รุนแรงอะไรเงี้ยมีจุดอ่อนจุดแข็งลำบากเราเหมือนกับกึ่งกึ่งแจวเรือจ้างอ่ะแล้วก็กึ่งกึ่งเป็นเบเขาอ่ะ
พักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามแนวคิดในการที่จะนำสินค้าไทยไปขายในประเทศเวียดนามให้เป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นครับ
สัปดาห์นี้เราพาคุณผู้ชมดูพระอาทิตย์ตกดิน กินปลา สัมผัสธรรมชาติอันสวยงาม ริมฝั่งชายน้ำบางปะกง ชมวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง เรียนรู้เทคโนโลยีอันทันสมัยในการเพาะเลี้ยงพันธุ์ปลา พักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติที่รีสอร์ทและโฮมสเตย์ ติดตามชมได้เสาร์นี้ โฮมสเตย์ Voice TV
แม่ใจยักษ์ แม่ใจมารทิ้งลูกน้อยไร้ความเมตตา
อืม อืม
คิดเล่นเห็นต่างกับคำผกาอาทิตย์นี้ค่ะ จะมาชวนคิดเล่นเห็นต่างกันในหัวข้อ ตู้ทิ้งเด็กหรือตะกร้ารับเด็กค่ะ
พบกับเราสองคนได้ในรายการคิดเล่นเห็นต่างกับคำผกาเวลา 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มทาง Voice TV ครับ
การเติบโตทางเศรษฐกิจที่รวดเร็วของเวียดนามประกอบกับการที่ประชากรกว่า 70% ของประเทศที่มีคนเกือบ 89 ล้านคนแห่งนี้มีอายุต่ำกว่า 30 ปีทำให้คนรุ่นใหม่ครับกลายเป็นกำลังสำคัญในการผลักดันเศรษฐกิจให้เติบโตจากการที่พวกเขาได้เป็นแรงงานที่มุมานะตั้งใจทำงานและอีกมุมหนึ่งก็เป็นผู้บริโภคชั้นดีจึงเป็นโอกาสอันดีของสินค้าไทยที่จะไปเปิดตลาดในเวียดนามซึ่งทางกลุ่มเบอร์ลี่ยุคเกอร์ได้มีการลงทุนในธุรกิจเพื่อนำสินค้าอุปโภคบริโภคของไทยไปจำหน่ายในเวียดนามผมปรากฏนะครับว่าสินค้าไทยได้รับความนิยมจากคนเวียดนามเป็นอย่างดีทีเดียวครับ เบอร์ลี่ยุคเกอร์หรือ BJC ได้เข้าไปถือหุ้นในสัดส่วน 75% ของไทยคอร์ปในประเทศเวียดนามที่ทำธุรกิจเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายซื้อมาขายไปโดยนำสินค้าอุปโภคบริโภคจากเมืองไทยไปทำตลาดที่เวียดนามมีสินค้าชั้นนำเช่นกระทิงแดงปลากระป๋องตราสามแม่ครัวนมดัชมิลมาม่ารวมทั้งมีสินค้าของ BJC เช่นกระดาษทิชชู่เซตล็อกขายผ่านทั้งโมเดิร์นเทรดและก็ร้านค้ารายย่อยในประเทศเวียดนาม คนเวียดนามในปัจจุบันรู้จักสินค้าไทยเป็นอย่างดีโดยพวกเขายอมรับว่าสินค้าไทยเป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพโดยทางไทยคอร์ปครับได้มีการนำข้อมูลความต้องการซื้อสินค้าของคนเวียดนามรายงานให้กับผู้ผลิตสินค้าในไทยทราบจนกระทั่งปัจจุบันทั้งกระทิงแดงปลากระป๋องตราสามแม่ครัวมาเปิดโรงงานผลิตสินค้าในประเทศเวียดนามทั้งเพื่อจำหน่ายในประเทศเวียดนามและส่งกลับไปขายในประเทศไทย แต่การทำธุรกิจในเวียดนามไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะสินค้าที่ประสบความสำเร็จในไทยไม่ได้เป็นเครื่องการันตีนะครับว่าจะประสบความสำเร็จในเวียดนาม เพราะเป็นคนละตลาดจึงต้องอาศัยเครือข่ายในการจัดจำหน่ายและการสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับตัวแทนจำหน่าย ในการนำสินค้าเข้าถึงมือผู้บริโภคให้มากที่สุด เพราะปัจจุบันการคมนาคมขนส่งของเวียดนามอยู่ในช่วงกำลังพัฒนา การขนส่งสินค้าจึงไม่สะดวกนัก อีกทั้งการทำธุรกิจล้วนทำด้วยเงินสด ไม่มีการให้เครดิตเหมือนกับในประเทศไทยนั่นเองนะครับ การที่บริษัทเบอร์ลี่ยุคเกอร์ได้เข้าไปถือหุ้นนะครับในบริษัทไทยคอปอินเตอร์เนชั่นแนลประเทศเวียดนามเป็นวิสัยทัศน์ของคุณเจริญสิริวัฒนภักดีที่เห็นนะครับว่าการเติบโตของการจัดจำหน่ายสินค้าในเวียดนาม จะต้องมีทุนที่แข็งแกร่ง เพื่อทำให้การเติบโตเป็นไปอย่างมีศักยภาพ รองรับกับการเปิดเสรีอาเซียนได้ แต่ทั้งนี้การบุกตลาดต่างประเทศไม่ได้หวังนะครับว่าจะต้องเป็นบริษัทที่เป็นผู้นำในอาเซียนแต่อย่างใด
เขาแข็งแรงขึ้นก็มีสองทาง ทางหนึ่งเขาก็ต้องสร้างเรื่องการขนส่งบริการ จะทั่วถึง
ค่ะ
ทันใจเร็ว
ค่ะ
นะ อีกทางหนึ่งก็คือพยายามมี product เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ แล้วก็จะต้องเป็น product ที่ชีวิตของประชาคมของเวียดนาม ต้องการมากๆไม่ใช่ว่าเอาของฟุ่มเฟือย นะไทยคอร์ปถึงจะอยู่อย่างมั่นคง นะอันนี้ไทยคอร์ปเขาแข็งแรงปุ๊บ มันก็เท่ากับมี ถือว่าเป็นเครือพี่เครือน้อง พวกอุตสาหกรรมการผลิตเขาก็มาคิดละไม่ต้องส่งเข้ามา เขาส่งเข้ามาเขาก็ไม่มีภาษีเหมือนกันเพราะว่าเอเชียนเปิดแล้ว แต่ว่าถ้ามานั่งนี่ก็ประหยัดเรื่องค่าขนส่ง ก็จะทำให้ต้นทุนถูกลงทำให้ไทยคอร์ปแข่งขันดียิ่งขึ้น คือทุกอย่างเนี่ยเราไม่กล้าจะไปตั้งเป้าอะไรหรอกมันต้องขึ้นอยู่กับผู้ ฝ่ายจัดการเนี่ยเขามีความ ตั้งใจแล้วก็ความพร้อม ความเป็นหนึ่งเดียว อันนี้เขาก็ค่อยๆผลักดันไปผมเชื่อว่าฝ่ายจัดการก็หวังอ่ะใช่ไหมแต่ว่าเราจะไปกดดันเขาไม่ได้ นะฮะต้องค่อยๆไปอย่างมั่นคงนะเพราะว่าเราต้องสร้างแบบมั่นคง
ค่ะ
เราสร้างแบบฉักฉวยไม่ได้ หรือประเดี๋ยวประดาวไม่ได้
คนส่วนใหญ่จะรู้จักคุณเจริญในฐานะเจ้าพ่อเบียร์ช้างครับ ดังนั้นเมื่อทางบริษัทมีเครือข่ายในเวียดนาม ทั้งโรงงานผลิตขวดแก้ว โรงงานผลิตกระป๋อง รวมถึงมีเครือข่ายในการจัดจำหน่ายสินค้าไทยทำให้เกิดคำถามขึ้นมาว่าจะถึงขั้นเปิดโรงงานผลิตเบียร์ช้างในประเทศเวียดนามด้วยหรือไม่ ซึ่งคุณเจริญตอบอย่างตรงไปตรงมานะครับว่าอยากจะรอความชัดเจนหลังการเปิดเสรีเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2015 ซะก่อน แต่ขณะนี้ก็เริ่มมีการปรับรสชาติเบียร์ช้างให้ถูกปากชาวต่างชาติแล้วเช่นกัน
ผมว่าอย่างคิดว่าทางด้านเปิดเอเชียนแล้วเราคงจะต้องเข้ามา
58เข้าก่อนปี58ได้ไหมคะ
เพราะว่าถ้าก่อนเนี่ยมันก็อาจจะ เร็วเกินไป คิดว่าอาจจะหลังเนี่ยมันจะมีความคล่องตัวและสะดวก
หลังเปิดอาเซียนใช่ไหมคะ อืม
นะครับ อันนี้ก็
จะเข้ามาทั้งตัวโออิชิเองแล้วก็ทั้งเบียร์ช้างใช่ไหมครับ
ค่อยๆ คิดว่า เรื่องพวกนี้ต้องไปให้ผู้รับผิดชอบเนี่ยเขาคำนึงก่อนให้เขาคิดนะครับผมจะเป็นผู้สนับสนุนส่งเสริม ไม่ใช่เราเป็นคนคิดเพราะเขาเป็นคนทำ ผมว่าเวลานี้เราต้องเรียนตรงๆ เบียร์ไทยเนี่ยก็คุณภาพเนี่ยมันก็เป็นสากลล่ะ ก็จะทำดีแค่ไหนก็ได้ เบียร์เนี่ยไม่มีอะไรพิเศษ
คือทุกคนมีโน้ตฮาวเหมือนกัน
โน้ตฮาวแต่ว่าโน้ตฮาวมันก็อยู่ในฐานอยู่ในเส้นที่ อยู่ในเส้นเส้นเดียวกันเนี่ยแต่เพียงแต่ว่าจะทำดีกรีอ่อนหรือเบาหรืออะไรนะครับ ซึ่งเวลานี้เราก็ทุกท่านเนี่ย ได้ดื่มเบียร์ช้างเอ็กซ์ปอร์ตแล้วเขาจะรู้เลยเอ๊ะทำไมลื่นคอ ทำไมทานง่าย
ทำโฆษณา
ทำไมเหมือนอินเตอร์
ทำโฆษณา
อ๋อมีการปรับรสชาติของตัว Export ให้
ไม่คือใกล้ๆส่งไปเมืองนอกแล้ว
อ่า
คนต่างชาติชอบต่างชาติชอบต่างชาติชอบ
ค่ะ ค่ะ
ต่างชาติชอบเราก็เลยออกรุ่นนี้เรียกว่าเอ็กซ์ปอร์ต
อืม อ๋อโน้ตฮาวเหมือนกันอยู่ที่การปรับให้หนักให้เบาให้นุ่มแล้วแต่แต่ละประเทศคอแต่ละประเทศ
ใช่ใช่ใช่เลยตอน นี้มีคลาสสิกก็คือ
อ่าอ่าอ่า
ที่แบบไทยเราทำอะไรสะใจนะ
หนักแน่น
แล้วก็จะต้องแบบต่างชาติเพราะเราเปิดประเทศแล้ว เราก็ต้องรองรับต่างชาติ
นั่นเป็นการเปิดใจของคุณเจริญที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนยาวๆเป็นครั้งแรกปกติคุณเจริญไม่เคยให้สัมภาษณ์ยาวแบบนี้มาก่อนนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่ให้สัมภาษณ์นั้นจะมีคุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดีนั่งอยู่เคียงข้างเสมอครับทั้งหมดคือ Marketplace CEO Voice กับผมธีรัตน์ รัตนเสวีสวัสดีครับ